ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานเว็บไซต์ vhost dot space นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเช่าออนไลน์นะครับ เช่าเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ไว้สำหรับขายสินค้าในเว็บไซต์นะครับผมอ่าอย่างแรกให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกเลยนะครับ เลือกสมัครสมาชิกเลย อย่างเช่นผมจะสมัครแบบนี้นะครับ อ่าผมสมัครมั่วไปหน่อยอ่ะ อ่ะก็แล้วแต่ทุกคนก็สมัครให้จำได้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิก อ่าแล้วก็ไปที่เติมเงินนะครับ แล้วเลือกช่องทางการเติมเงินของตัวเองได้เลยนะครับ เว็บไซต์ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วให้ทุกคนเติมเงินได้เลย ก็กดเติมเงินประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็สามารถเติมได้เลย เงินก็จะเข้าออโต้ แล้วก็มาให้มาที่เช่าเช่าเว็บไซต์นะครับ แล้วกดเลือกอันนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่ะเรามาที่กดเช่าใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปเลย อย่างเช่นผมจะใส่อันนี้นะครับ หนึ่งสามสี่ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ก็ตามชื่อเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็มาทำแบบง่ายๆนะ แล้วกดดำเนินการ อันนี้คือมันก็จะตอนนี้ทำให้เราอยู่นะครับ มันก็ตั้งค่าระบบอะไรให้ กำลัง อ่ะ นี่ครับ แล้วก็มาที่กดเปิดเว็บไซต์เลย เปิดเว็บไซต์ แล้วก็ copy ชื่อเว็บไซต์ของเราไปนะครับ นี่จดจำสมาชิก นี่นะครับ เว็บไซต์ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ หน้าหลัก ตอนอย่างแรกเลยปรับฟอนต์นะครับผม ปรับฟอนต์สามารถปรับได้เลยนะครับ ผมจะปรับเป็นฟอนต์นี้นะ เพราะว่าผมชอบ ผมชอบมากกว่าพร้อมนะครับ นี่มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ อ่ะ รีเซ็ตก่อน มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ให้ อันนี้ระบบเติมเงินเราต้องไปเปิดนะ ก็ไปเปิดก่อนเลย อย่างแรกมาเปิดระบบเติมเงิน โอเค ตรงนี้ ค่าธรรมเนียมก็สามารถเปิดได้นะครับ ใครจะปิดก็ปิดได้ แล้วก็ Meta ก็คือสำหรับ เอส อี โอ ไว้ให้คนค้นหาเจอเว็บไซต์ เว็บไซต์เราบน Google Search นะครับ ตรง Search อะครับ อ่า อันนี้ระบบรีวิวเราสามารถเปิดปิดได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ตอนแรกไม่มีระบบรีวิวนะ ถ้าเราเปิดระบบรีวิว แล้วก็แสดงรายรายการสั่งซื้อล่าสุด แล้วก็ระบบประกาศนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าผมจะปิดไปนะครับ ระบบประกาศ แสดงการสั่งซื้อล่าสุดยังไม่ขึ้น เพราะว่ายังไม่มีคนซื้อนะครับ โอเค แล้วก็การผู้ใช้งานครับ ตอนนี้ไม่มี ผมก็จะลองเปิดดูนะ นี่ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็สต็อก เอาเป็นยอดขายแล้วกัน รีเซ็ตนะครับ นี่เห็นไหมก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เปิดประมาณนี้ก็จะขึ้นแบบนี้ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นเบอร์เจ้าของนะครับ เป็นชื่อ เป็นเอาไว้รับซองอั่งเปานะครับ เราใส่เบอร์ที่รับซองอั่งเปาไปเลย กดใส่อันนี้เลย แล้วก็ปรับชื่อเว็บไซต์ ปรับประกาศนะครับ แล้วก็ Meta Tag ก็ให้ทุกคนใส่ไปได้เลย อย่างเช่นผมจะใส่ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ description รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ใส่ไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็ keyword ที่จะให้คนเจอเรา อย่างเช่น Valorant แล้วก็ อาร์ วี โอเค แล้วก็ Discord จะเป็น Discord link แล้วก็ Discord link ไม่ต้องก็ได้ แต่ว่า Discord Webhook นี่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันจะแจ้งรายการสั่งซื้อไปที่ Webhook อันนี้นี้นะครับ แล้วก็ Banner นะครับ Banner จะปรับได้ สาม อัน แต่จริงๆก็เดี๋ยวจะปรับ อ่า เป็นยังไงนะ ให้ให้ปรับได้เองนะครับผม ให้เพิ่มได้เองนะ อันนี้ยังอยู่ที่พัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็โลโก้เว็บไซต์เราก็สามารถใส่ได้เลย แล้วก็โลโก้โหลดนะครับ footer ภาพพื้นหลัง ภาพ footer ก็ใส่ได้ ปุ่มนำทางนะครับ เราสามารถใส่ลิงก์ไปได้ อย่างเช่นใส่ลิงก์เข้าปั๊บ ให้กดรูปแล้วจะไปที่ไหนนะครับ อ่า ผมลอง reset แล้วลองกดไปที่รูป เห็นไหม มันก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ add banner นะครับ แล้วแต่ทุกคนจะใส่เลยนะ สามารถเพิ่มเองได้นะครับ แล้วก็ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ธีมสีนะครับ ปรับธีมสี เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะ โทนสีแดงที่เข้ากับเว็บไซต์ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้ เอ ไอ ให้เป็นนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำแบบง่ายๆนะ พื้นหลังสีขาว แล้วก็สีข้อความสีดำ นี่ประมาณนี้ โอเค แล้วแต่ทุกคนจะปรับนะครับ ผมก็ปรับประมาณนี้แหละ แล้วก็ระบบข้อมูลเว็บไซต์นะครับ อันนี้รายการการเงินนะครับ แต่ว่าต้องมีคนซื้อก่อนถึงมันจะขึ้นนะ อันนี้ยังไม่ขึ้น แล้วก็จัดการหมวดหมู่นะครับ วิธีการจัดการ หรือว่าก๊อปมาจากโค้ดจากเว็บไซต์อื่น อันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะ ก็ให้มาสอบถามใน Discord ได้ อ่า วิธีการเพิ่มหมวดหมู่ใหม่นะครับผม ให้เรามาที่เว็บฝากรูปภาพนะ ฝากรูป แล้วก็หารูปภาพนะครับ อ่า อย่างเช่นผมฝากรูปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกคนมาเพิ่มรูปรูปหมวดหมู่นะครับ อย่างเช่น อาร์ โอ วี คำอธิบายผมอาจจะไม่ใส่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็กดสร้าง แล้วยิ่งความลำดับความสำคัญอยู่มาก มันก็จะอยู่อันแรกนะครับผม แนะนำก็เปิดไป เปิดก็จะขึ้นไปหน้าแรกนะ นี่ประมาณนี้ ส่วนการอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เพิ่มสินค้า อันนี้ก็เราก็เลือกหมวดหมู่ อันนี้ชื่อ อาร์ วี อ่ะ เราก็เอาลิงก์รูปภาพมานะครับ อาร์ โอ วี ชื่อสินค้า อาร์ โอ วี คำอธิบาย ร้านขายที่ดีอะไรประมาณนี้ ราคา หนึ่งร้อย ราคาขายส่งสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ห้าสิบ บาท อ่ะ โอเค ลิงก์ดาวน์โหลดก็ใส่ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะใส่เป็น อ่ะ facebook dot com แต่จริงๆต้อง ต้องใส่เป็นลิงก์โหลดนะครับ สำหรับใครที่ขายโปรแกรม เอ่อ พวกอะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ลิงก์โหลดนะ แล้วก็ลิงก์วิดีโอก็คือ วิธีลิงก์สอนนั่นแหละครับ แต่ว่าใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อย่างเช่นผมจะใส่เป็น YouTube ช่องใครดี อ่ะ โอเค ช่องนี้แล้วกัน เอาลิงก์คลิปของเราอะครับ แล้วระยะเวลาผมก็ไม่ใส่ ลำดับความสำคัญก็ถ้าอยู่มากก็ ถ้า ถ้าลำดับความสำคัญมากก็จะอยู่อันแรกนะครับ อ่ะ ผมก็จะกดสร้าง แล้วผมจะกดเพิ่มสต็อกแล้วเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดู กดรีเซ็ต โอเค แล้วกด ซื้อสินค้า ยืนยันสินค้า เอ้า ผมไม่มีเงินด้วยว่ะ ผมเติมแป๊บ อันนี้จะเป็นจัดการยศนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเพิ่มปรับ ปรับยศให้ทำอะไรก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำแป๊บหนึ่ง อ่ะ เก้าเก้าเก้า โอเค ผมกดซื้อ กดดูประวัติการสั่งซื้อกด นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ รายละเอียดสินค้าก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับ โอเค เรียบง่ายมาก แล้วเว็บไวมากนะครับ อ่ะ แล้วก็มาที่รายงาน อันนี้ภาพรวมระบบนะครับ ยอดขาย ประมาณนี้ สินค้า ผู้ใช้ เติมเงินนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วจัดการช่องทางการติดต่อนะครับ อย่างเช่นผมจะทำ Facebook ลิงก์ติดต่อก็เป็นลิงก์นี้แล้วกัน ลิงก์รูปภาพผมจะใส่เป็น อ่ะ Facebook แต่ว่าต้องเอาลิงก์มาก่อน ลำดับความสำคัญก็ถ้ามากก็อยู่มากนะครับ ชื่อช่องทาง Facebook แป๊บนึง Facebook แล้วก็ facebook dot com ยู อาร์ แอล รูปภาพ ก็เอามาจากอันนี้ แล้วกดสร้าง โอเค มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในติดต่อเรา นี่ตรงนี้ กดไปก็จะเข้า Facebook เรา เข้า Facebook ไปที่ลิงก์ที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้ระบบเติมเงินนะครับ ระบบเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ ให้ทุกคนใช้ได้เฉพาะ ธนาคารที่สามารถเชื่อมไลน์ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ธนาคารที่เชื่อมไลน์ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ ธนาคารที่เชื่อมไลน์ได้ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเพิ่มพร้อมเพย์เป็นของเรานะครับ ให้มาติดตั้ง ให้มาติดต่อแอดมินก่อนนะครับ แล้วต้องใช้รหัส ไลน์ นะครับ ของเราส่งให้แอดมินนะครับ แต่ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่า เอ พี ไอ จะดูเงินเข้าจากใน ไลน์ นะครับผม อ่ะ ก็ให้ทุกคนมาเพิ่มชื่อเพิ่มอะไร แล้วก็ให้มาติดต่อแอดมินนะครับ ให้มาตั้งค่าก่อนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นธนาคารเช็คสลิป โอเค ก็ให้ทุกคนเพิ่มไปได้เลย ตามชื่อของเราเลย แล้วอันนี้เชื่อมต่อร้านค้าก็ยังไม่มีนะครับ ระบบเพิ่มก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ เห็นไหม อันนี้ก็จะมีคนซื้อ แต่ว่ายังมีคนซื้อไม่เยอะ มันก็ยังไม่ขึ้นมากนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการใช้เว็บไซต์นะ สำหรับใครที่อยากมาเช่าเว็บไซต์ vhouse dot space นะครับ ก็เว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เช่านะครับผม อย่าลืมมาเช่ากันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ